นีโอหาอะไรเหรอลูก นีโอครับหาอะไรเหรอเล่นอะไรอยู่ครับ
วาดรูปครับ
วาดรูปอ๋อนีโอเห็นเขาบอกมีวันนี้มีเกมปริศนาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
อือหือ
ให้หาของหรือหาอะไรมีไม่แน่ใจนีโอรู้เรื่องไหม เหรองั้นเราไปลองหาของกันไหม
โอเค
ที่ไหนดีอะ
น่าจะนอกบ้านนะไม่รู้
นอกบ้านเหรอ
มันอาจจะ ประตูล็อก
ประตูล็อกซะแล้ว What โอ้มันคืออะไรอะลูก
มีของซ่อนอยู่ที่บ้านหลังนี้
โอเค ล็อกด้วยล็อกประตูด้วยลูก โอเค
โอเคครับ
แล้วซ่อนบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างล่ะ มีตรงไหนอีกนะ
เขาไม่บอก
เขาไม่บอกอยู่ที่บ้านหลังนี้
หลังก็ไม่มี
เหรอตรงไหนอีกนะ
น่าเจอไหม เห็นอันนี้ที่เราวางไว้
ลองดูในห้องน้ำสิมีไหม
ไม่มี
นี่เปิดประตูก่อนนะที่เปิดไฟก่อนนะมีไหม
ไม่มี
เลยใต้กระถางมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ เอ๊ะแล้วมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ยของเล่นนีโอเต็มเลย
มันอยู่ไหน
อยู่ไหนล่ะหาสิ กลับมาที่ห้องเดิมเหรอ อืม หาอีกเหรอเอ๊ะ แถวแถวนี้มีไหม อ๋อมีนี่
ใช่
อืมโอเคเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
มีปริศนาอยู่ที่ต้นไม้ปลอม
ต้นไม้ปลอม ต้นไม้ปลอมคือตรงไหนบ้างนะ
มีตรงนู้นตรงนี้
เหรอโอเคไหนตรงไหนคือต้นไม้ปลอมมั่ง
ตรงนี้
โอเคลองหาดูซิมีไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วตรงไหนมีอ่ะ
มีตรงนั้นในห้องน้ำ
อ่ะไปดูไปดูไปดู
10 โมง เคมีปริศนา
อ๋อ แล้วปริศนาเขาเขียนว่าอะไรลูกมาดูข้างนอกมา
21 27แล้ว38
อ๋อโอเค แล้วเราต้องไปที่ไหนต่อล่ะกระดาษชมพูไม่ใช้แล้วเหรอ อืม
โอเค
ครบยังครับ
น่าจะ เลขมาก จนไปถึงเลขน้อยมาก38 27ไม่น่าจะใช่
เราต้องทำอะไรเหรอ
27 26
มันคืออะไรอะครับ
โอเคไหน มีของอยู่ที่เก๊
มีของอยู่ที่เก๊ะ เก๊ะไหนนะ
มีเก๊ตรงนู้น ไม่ถึง ไม่ใช่ ไม่ เหลือในห้องนี้ห้องเดียว อันนี้ใช่ไหม มีแต่ปฏิทิน
มีไหม
มีเหลืออันสุดท้าย คำตอบคือ ถัง
รถถังโอเค มันคือรถถังเยี่ยมมากเลยเนี่ยเจอแล้ว
ถ้าอยากจะให้ผมทำอันนี้อีกก็แค่กดไลค์ถ้าผมเห็นว่ามี แค่มี100ไลค์ผมจะทำอีกนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ